สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาว่าจะมาหาไม้ไปทำตอกสั่นหนู เป็นไม้แบบว่าเอาแบบเคยทำแต่ไม้ไผ่เลี้ยง เคยทำแต่ไม้ไผ่ตรงอะ อยากทำไม้ไผ่ด้ามขวานบ้างครับ มานา นาคนเฒ่าครับ มานาแม่ยายอยู่บุรีรัมย์นะครับ ก็มาเดินดูเห็นไม้ไผ่ด้ามขวานอยู่สองกอ แล้วมันมีไม้ไผ่แก่ๆ อยู่ประมาณลำสองลำ ก็เลยว่าจะตัดเอาไปใช้สักลำหนึ่ง เอาไปทำตอกเนื้อหรือตอกติวครับ ดูนะ นี่ ข้างหน้า นี่มีสองกอ อันนี้ไม้ไผ่ลวกหมดเลยนะนี่ นี่ ไม้ไผ่ลวกนี้ก็เสียงดีเหมือนกัน แต่ว่ามันหาลำที่จะตรงยาก แล้วก็หาลำที่จะยาวนี่ มีอัตราน้อยมากนะครับผมนี่ แต่ถ้าเอาทำไปทำเอาแบบสั้นๆ เนี่ยก็ได้อยู่นะ นี่แก่ๆ เงี้ย ไม้โคตรแดงเลยนะนี่ครับนี่ นี่ แก่ๆ เงี้ย แต่มันสั้นมากนะ มันยาวแค่คืบเดียวเอง อย่างนี้ อันนี้ก็ไม้ไผ่ลวกหมดเลยนี่ เต็มเลยนี่ครับ มีแต่แก่ๆ บ้านผมเรียกว่าไม้ไผ่ลวกนะนี่ ทำไมถึงเรียกว่าไม้ไผ่ลวกนะ นี่มันสีเป็นแบบนี้นะนี่ สีเหมือนไผ่ เหมือนไฟลวกออกส้มๆ นะ ที่จริงมันก็ไม่ได้แก่หรอก มันก็ส้มๆ เฉยๆ นะ โอเคก็ประมาณนี้ นี่นะ นี่สองกอนะ นี่ นี่กอหนึ่งนี่ครับ ไผ่ด้ามขวานนะนี่ แก่อยู่เหมือนกันนะนี่ นี่ลำนี้ก็แก่นี่ เดี๋ยวนะผมให้ดู นี่ลำนี้ก็แก่นี่ แล้วก็ลำนี้ก็แก่ แต่ว่ามันสั้นนะ นี่ข้างบนนี่ แต่ก็ยาวพอที่จะทำตอกได้ แต่ว่าก็ดูไปก่อนว่าจะมีไหม แล้วก็มี นี่ มีนี่อีกนึงนี่ มีอยู่ลำนึงนี่ ลำนี้แก่พอสมควรนี่ พอที่จะทำได้ แก่มากๆ ลำสวยตรงดี แต่ว่ามันไม่ค่อยแก่ ถ้าจะทำติวก็ทำติวเขียวอะ ได้อยู่นะติวเขียว แต่มันก็ไม่สวยเท่าไหร่ สวยอยู่นะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวผมเอามีดลองฟันดูนะว่ามันจะสวยไหม ดูสีครับ แดงพอสมควรนะนี่ แดงนะนี่ แดงนะครับนี่ ไม่ใช่ไม่แดงนะนี่ แดงอยู่นะนี่ แก่อยู่ แก่อยู่ นี่ นี่ ลำนี้ ลำนี้นี่ แก่ แก่อยู่ นี่ ลำนี้ ลำนี้ ลำเล็กๆ นี่ครับ แดงๆ นี่ แต่ไม่รู้มันจะคือไหม ความยาวมันแค่ประมาณคืบเดียวเองนะนี่ ไม่คือ ไม่คือ ลองดูใหม่ ลองมาดูลำนี้ ลองมีดฟันดูนิดนึง นี่ ลำนี้นี่ นี่ลำนี้นะนี่ นี่ลำนี้นี่ ลำนี้นี่ นี่ลำนี้นี่ นี่ ไม่แดงเท่าไหร่ ต้องแดงแบบนี้นี่ถึงจะแดง ไม่แดง ไม่สวยเลยครับ ไม่แดงด้วย ไม่แก่ เหมือนมันแล้งแล้ว มันไม่ค่อยแก่นะ นี่เจอไม้ลำนี้นี่ แก่มาก นี่ จนเป็นสีชมพูนะครับ นี่ออกแดงๆ นี่ แต่ว่าลำมันสั้นมากเลย นี่ ประมาณคืบเดียว ทำตอกยาวไม่ได้เลย เดินดู ก็ไม่มีลำไหนที่จะแก่พอที่จะทำตอกได้เลย ก็ไม่มีเลยครับ ไม้มันแค่ไม่กี่ปีเองเนี่ย ไม้กอนี่ นี่ครับ ลำแก่ๆ มีลำนี่ เห็นไหมครับนี่ แต่มันสั้นแค่คืบเดียวเอง ทำตอกไม่ได้ ฝั่งนู้นก็ทำไม่ได้เหมือนกัน สั้นเกินไป โอเคครับ ประมาณนี้ น่าจะไม่มีลำไหนแล้วทำตอกได้เลยนี่ ดูไม้ครับ โห อย่างแก่ครับ แก่มากๆ สีไม้ แต่มันทำตอกสั่นหนูไม่ได้ มันไม่ค่อยตรงนะ ไม่ตรงเลยนะครับ เส้นไม่ตรงเลยนะ นี่มันบิดนะ เห็นไหม เส้นตรงนี้มันบิดนะ ทำตอกไม่ได้ ลองทำตอกเนื้อก็ยังไม่รู้จะได้ไหม โอ้ย โคตรแก่เลย มันไม่ค่อยแก่ เส้นมันไม่ตรงครับ มันไม่โอเคครับ ไม่ดี ไม่ทำ โอเค เอาทิ้งไปเลย ไม่ดีไม่เอา โอเคครับผม มาตามต่อครับผม ว่าจะหาไม้ด้ามขวานครับ ก็เลยมา แล้วไปตัดดู ไม่เจอ ไม่มีของดีเลย มีแต่แก่แต่สั้น แล้วก็ริ้วไม่ตรงครับ ก็เลยมาเจอนี่ กอนี่ ไม้ไผ่ลวกกอนี่ หาลำแก่ๆ แล้วก็ทำตอกเนื้อนี่ แจ่มเหมือนกัน ไม้ไผ่ด้ามขวานนี่ข้อเสียคือมันแก่ มันคือแก่ด้านเหมือนแก่แต่ผิวอะ ก็เหมือนเนี่ยไม้ไผ่บงอะ บงก็แก่แต่ผิวอะ แก่ผิวแล้วก็เข้าไปหาไอ้ข้างในเกี้ย แล้วก็มันก็เส้นไม่ตรงครับ เส้นของติวก็ไม่ตรง หายากครับ ต้องหากอที่มันใหญ่ๆ จริงๆ ก็เลยมาเจอไม้ไผ่ อย่างน้อยก็มีไม้ไผ่ ไม้ไผ่อันนี้มันเป็นไม้ไผ่ไอ้ลวก ลำที่มันติดห้วยแล้วมันลำใหญ่เป็นพิเศษนะ ก็เลยลองมาดูมาฟันดูว่ามันจะแดงขนาดไหน ถ้าแดงมากๆ ก็จะทำเป็นตอกเนื้อ ตอกผิวข้างนั่นแหละ เอาไว้ใช้เองสั้นๆ สักยาวสักประมาณ 25 เซน ประมาณนี้แหละ ตามดูครับ เดี๋ยวฟันดู ถ้ามันแดงก็จะลงสักลำหนึ่ง โอเคครับ มาเจอลำนี้ครับ ไม้แก่เหมือนกัน นี่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ลวกนะครับนี่ แก่มาก นี่นะ โอ้ ดูสีนะ นี่นะ นี่ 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 อันนี้นะ แล้วก็จะลองฟันดู นี่ไม่ตรงนะ หาเอาตรงๆ แล้วก็จะลองสะกิดดูลำนี้ ลำนี้ แล้วก็ลำนี้ นี่ ว่าจะแก่ไหม โอเค ลองดูครับผมนี่ ยาวประมาณ 22 เซน ประมาณ 30 เซนโดยประมาณ นี่ 30 เซนหรือประมาณ 25 เอ้ย ประมาณ 28 เซนประมาณนี้ เดี๋ยวลองผ่าดู แต่ว่าก็แก่อยู่นะ ว่าจะทำตอกได้ไหม ทำตอกเนื้อ เดี๋ยวผมกะขูดผิว ผิวเขียวมันออกก่อนนะ โอเคครับ ตามดูแล้วผ่า ผ่ามาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ สีเหมือนจะแก่แต่ไม่ค่อยแก่นะครับ นี่นะ ริ้วๆนะ กว้างประมาณ 2 มิล มิลหนึ่ง มิลครึ่ง ไม่รู้จะคือไหม เดี๋ยวลองผ่าดูอีกสักหน่อย สีก็ มันยังไม่แก่มาก โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ น่าจะไม่ได้ทำนะครับผม ติวก็น่าจะไม่ได้ทำนะ เพราะว่ามันสั้นเกินไปนะครับ โอเคครับ